สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ Annihilation ใน part ที่ สอง กันแล้ว ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้นั้น เหตุการณ์กำลังดุเดือดสุดๆเลย ในตอนนี้ราชาแห่ง Negative Zone Annihilus นั้นได้นำกองทัพ Annihilation Wave ของเขาเข้าลุกรานจักรวาลแล้ว กองทัพของ Annihilus นั้นได้จู่โจมส่วนต่างๆมากมายในจักรวาล ซึ่งในตอนนี้เอง Nova Corps หน่วยตำรวจอวกาศนั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับ Annihilus แล้ว Annihilus นั้นได้ส่ง Annihilation Wave ไปโจมตีแซนด้าฐานที่มั่นหลักของ Nova Corps นั่นเอง ในตอนนี้แซนด้านั้นถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากอง และเรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของฝั่งโนวาครับผมว่าเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาจะทำยังไงต่อไปหลังจากแซนด้านั้นถูกทำลายจนหมดสิ้น ซึ่งหากท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดู part เก่าๆนะครับ เราแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นกลับไปดูก่อนเลย ให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง และในตอนนี้เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนะรู้เรื่องราวกันหมดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเหตุการณ์ Annihilation ใน part ที่ สอง กัน เราขอประกาศกิจกรรมกันแป๊บหนึ่งในตอนนี้ผมนำเสื้อ Comic World มาแจกครับ โดยเราจะแจกอาทิตย์ละ สอง ตัวนั่นเอง หากท่านผู้ชมนั้นต้องการร่วมสนุกก็ง่ายนิดเดียว เพียงท่านผู้ชมนั้นกดแชร์คลิปของเราใน Facebook ท่านผู้ชมนั้นก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับในทันที และตอนนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วครับ มาเริ่มฟังเหตุการณ์ Annihilation ใน part ที่ สอง กันเลยดีกว่า ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเพียงริชาร์ดไรเดอร์คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถรอดมาจากเหตุการณ์นี้ได้ ในตอนนี้เขาไม่เหลือใครอีกเลย เฮ้ทุกคนอยู่ไหนกันหมดน่ะ ทุกคนอยู่ไหนกัน ริชาร์ดนั้นพยายามจะหาคนอื่นๆนะครับผม แต่ทว่าดูเหมือนว่าไม่มีใครเลย มีเพียงเขาคนเดียวที่ถูกทอดทิ้งไว้ ในตอนนี้เขาเสียใจมากๆจนเขาสลบลงไป Attention Attention มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่นายต้องให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องนี้ ในตอนนี้ไม่มีสมาชิกโนวาคนไหนรอดชีวิตมาได้ มีเพียงนายคนเดียวเท่านั้น ร่างกายของคุณนั้นได้รับบาดเจ็บ และร่างกายของคุณนั้นก็อยู่ในสภาพที่ช็อก ในตอนนี้นายต้องตั้งสติเอาไว้และเพ่งสมาธิเอาไว้ นายจำเป็นต้องเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ สี่ วันก่อนฝูง Annihilation Wave นั้นได้เข้าจู่โจมแซนด้าและได้ทำลายแซนด้าทั้งหมด ระบบแซนด้าเกือบทุกส่วนนั้นถูกทำลายจนหมดสิ้น ในตอนนี้ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ในตอนนี้พลังงานก็กำลังจะหมดลง ในตอนนี้เกรงว่าระบบของฉันคงต้องปิดลงแล้ว Attention Attention ในตอนนี้ทุกๆคนได้ตายหมดแล้วมีเพียงนายคนเดียวที่รอดมาได้ ในตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมานอนแล้วริชาร์ด นายต้องตื่นขึ้นเดี๋ยวนี้ริชาร์ด ริชาร์ด นายได้ยินฉันไหมนายต้องตื่นเดี๋ยวนี้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ริชาร์ดไรเดอร์ของเรานั้นจะได้สติมาแล้ว แต่ทว่าเขาสลบไปนานถึง สี่ วันด้วยกันนั่นเอง ในตอนนี้หิมะนั้นได้โปรยปรายมาในดวงดาวแซนด้าแล้ว เออ ฉันตื่นแล้ว ฉันตื่นแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ขอเวลาฉันสักแป๊บนะ ฉันมีคำถามน่ะ ถามมาได้เลยริชาร์ดไรเดอร์ คือนายบอกฉันว่าทุกคนเนี่ยตายหมดแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้ฉันกำลังคุยกับใครอยู่วะ สิ่งที่กำลังคุยกับนายอยู่ก็คือ Sandarian World Mind ฉันคือวิทยาการขั้นสูงสุดของดวงดาวแซนด้า เป็นเหมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เก็บรวบรวมทุกอย่างเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม การต่อสู้ภูมิปัญญาความรู้ต่างๆ ในตอนนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Xandarian Worldmind นั้นต้องการให้ริชาร์ดนั้นไปดาวน์โหลดข้อมูลของเขามาเก็บไว้ในที่ปลอดภัยก่อน สิ่งสำคัญของโนวาอย่างแรกก็คือ การปกป้องวัฒนธรรมของแซนด้าเอาไว้ แต่ทว่าริชาร์ดก็ไม่ค่อยยอมจะฟังนะครับผมในตอนนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเหลือให้ปกป้องเลย ทุกอย่างสูญสิ้นไปหมดแล้ว ซึ่งในตอนที่ริชาร์ดนั้นกำลังเถียงไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง นั่นมันเสียงอะไรนะนายได้ยินไหม เมื่อริชาร์ดเดินตามเสียงนั้นไปนะครับผมเขาก็พบกับกองทัพหุ่นยนต์แมลงที่กำลังกัดกินซากศพอยู่ นายเห็นไหมล่ะไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันกำลังกินซากศพอยู่ เมื่อริชาร์ดเห็นดังนี้นะครับผมเขาก็โกรธขึ้นมาเลยครับไอ้ฝูงแมลงพวกนี้กำลังกินศพเพื่อนของเขาอยู่ เขาจะยอมไม่ได้ พวกมันพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันแล้ว ฉันจะยอมไม่ได้ ฟังนะไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นายต้องการให้ฉันลงมือทำอะไรบางอย่างใช่ไหมในตอนนี้ฉันกำลังจะลงมือทำแล้ว มันเรียกว่าการแก้แค้นยังไงล่ะริชาร์ดนั้นโกรธมากๆและเข้าจู่โจมฝูงแมลงพวกนั้นในทันที แต่ทว่าในตอนนั้นเองซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นก็ได้บอกให้ริชาร์ดหยุดครับผม นายต้องหยุดเดี๋ยวนี้นะริชาร์ด นายสู้พวกมันไม่ได้ นายต้องหนีออกมาก่อน แต่ทว่าริชาร์ดนั้นไม่ยอมฟังแล้วครับผม เขาเข้าจู่โจมฝูงแมลงในทันที แต่ทว่าฝูงแมลงพวกนี้นั้นแข็งแกร่งเกินไปครับ มันปัดริชาร์ดกระเด็นออกมา ซึ่งในตอนนี้เองริชาร์ดนั้นก็ไม่ค่อยจะมีแรงเหลือแล้ว ในตอนนี้สภาพการต่อสู้ของเขามีพลังเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ในช่วงไม่กี่อึดใจต่อมานี้เองเหล่าฝูงแมลงที่ริชาร์ดนั้นได้ต่อสู้ด้วยมันก็ตามมาเพื่อจัดการริชาร์ด ดูเหมือนว่าในตอนนี้ริชาร์ดไรเดอร์ของเราจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าลำบากแล้ว พวกแมลงนั้นทั้งมีเยอะกว่าและแข็งแกร่งกว่า แต่ในช่วงอึดใจนี้เองซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นก็ได้ใช้สมองอันปราดเปรื่องของมันคำนวณทางรอดออกมาให้ริชาร์ดครับผม ทางรอดเดียวของนายก็คือเปิดระบบการบินซะริชาร์ดจงเปิดระบบการบินเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อาจปล่อยให้นายตายได้ นายคือความหวังสุดท้ายของแซนด้า ระบบการบินทำงาน ในช่วงเสี้ยววินาทีนี้เองระบบการบินก็ได้ถูกเปิด ซึ่ง Xandarian Worldmind หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นก็ได้ประคับประคองระบบการบินจนกระทั่งริชาร์ดนั้นมาถึงที่ตั้งของมันนั่นเอง นายคือ Worldmind สินะ ใช่แล้วฉันคือ Worldmind นั่นเอง ในตอนนี้แซนด้าได้ตายไปแล้ว แต่ทว่าวัฒนธรรมของมันยังคงอยู่ ทุกความรู้ทุกภูมิปัญญาของแซนด้านั้นถูกเก็บไว้ในตัวฉัน และด้วยเหตุนี้เองในตัวฉันมีพลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลังโนวาฟอร์หรือความรู้ใดๆก็ตาม ซึ่งฉันจะยอมให้มันตกไปอยู่ในมือของคนชั่วไม่ได้ สิ่งที่ฉันต้องการให้นายทำก็คือภารกิจสูงสุดของโนวานั่นเอง การแบกรับพลังทั้งหมดของโนวาเอาไว้ การแบกรับประวัติศาสตร์ทั้งหมดของแซนด้าเอาไว้ แต่ทว่าเมื่อริชาร์ดนั้นได้ฟังดังนั้นนะครับผมมันดูเป็นงานที่ใหญ่เกินไป เขาไม่ต้องการจะทำงานนี้ ไม่มีใครรับไหวหรอกมันเป็นสิ่งที่ยากเกินไป แต่นายต้องทำริชาร์ดมันเป็นทางเดียว พลังโนวาฟอร์นั้นไม่สามารถส่งต่อหรือเก็บไว้ที่ไหนได้ มันสามารถเก็บได้ในตัวโนวาเท่านั้นแซนเดเรียนเวิลด์ไมล์นั้นพยายามจะเกลี้ยกล่อมริชาร์ดไรเดอร์อย่างหนัก แต่ทว่าริชาร์ดนั้นก็ยังไม่ยอมอยู่ดีครับผม ดูตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีตสิ เมื่อสมัยก่อนก็เคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าโนวาคนหนึงได้รับพลังทั้งหมดไป โนวาคนนั้นจะเกิดบ้าคลั่งจากพลังที่มันมากเกินจะควบคุม ฉันไม่ต้องการจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นฉันขอปฏิเสธ ไม่หรอกริชาร์ดนายจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะฉันนี่แหละจะอยู่ช่วยนายควบคุมพลังนั้นเอง นี่ฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ ฉันทำมันก็ได้ ในที่สุดแล้วนะครับริชาร์ดไรเดอร์ก็ต้องยอมรับพลังทั้งหมดของโนวาเข้าไป ซึ่งในตอนนี้เอง Sandarian World Mind นั้นก็ได้อัปโหลดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในตัวของริชาร์ดไรเดอร์พลังอันมากมายมหาศาลนั้นกำลังไหลเข้าสู่ร่างของริชาร์ดไรเดอร์อ้า เฮ้ยนี่มันสุดยอดไปเลย ในตอนนี้ริชาร์ดนั้นเหมือนเกิดใหม่เลยครับผม เขารู้สึกถึงพลังที่มากมายที่ไหลเข้ามาในตัวเขา ถ้าฉันมีพลังขนาดนี้แล้วก็ ถ้าฉันมีพลังขนาดนี้ ฉันต้องจัดการพวกมันทั้งหมดได้แน่นอน ริชาร์ดนั้นไม่รีรอแล้วครับ เมื่อได้พลังอันแสนยิ่งใหญ่มา เขารีบบินขึ้นไปบนอวกาศในทันที เป้าหมายของริชาร์ดก็คือการจัดการฝูง Annihilation Wave ที่มันอยู่บนอวกาศทั้งหมด แต่ทว่าในตอนนี้เองระบบก็ได้เตือนขึ้นมาครับผมนายจะทำแบบนั้นไม่ได้นะริชาร์ด ในตอนนี้นายกำลังปล่อยให้อารมณ์ควบคุมตัวนาย และถ้านายใช้อารมณ์น่ะฉันจะไม่สามารถช่วยนาย control พลังทั้งหมดได้ แต่ทว่าในตอนนี้ริชาร์ดไม่ฟังแล้วครับ พลังอันยิ่งใหญ่นี่ฉันจะจัดการ Annihilation Wave ด้วยตัวของฉันเองริชาร์ดไรเดอร์ของเรานั้นใช้พลังทั้งหมดที่เขามีเข้าจู่โจมฝูง Annihilation Wave นะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะไอ้พวกแมลงโง่ แกเคยทำกับพวกของฉันไว้ ในตอนนี้มาถึงเวลาที่แกต้องชดใช้มันซะแล้ว เป็นยังไงกันบ้างล่ะรู้สึกยังไงบ้างเมื่อโดนทำลายขนาดนี้ ในตอนนี้ริชาร์ดไรเดอร์นั้นเกิดอาการบ้าคลั่งและทำลายทุกอย่าง พลังของเขานั้นมากเกินไปจนทำให้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ศูนย์ควบคุมของแอนนาฮิลัสนะครับ ที่แห่งนี้เป็นที่ประทับของจอมราชา และในตอนนี้เองแอนนาฮิลัสก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้ มีอะไรบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น เหตุการณ์นั้นตัดมาที่ฝั่งของริชาร์ดนะครับผม ในตอนนี้เขาได้กระเด็นตกมาที่ซากดาวแซนด้าอีกครั้งหนึ่ง การระเบิดที่ก่อจากพลังของเขานั้นแรงมากๆเลย แม้แต่ตัวเขาเองนั้นก็ยังกระเด็นออกมา แต่ทว่าด้วยพลังที่มากมายขนาดนี้นั้น แรงระเบิดนั้นไม่สามารถทำอันตรายใดๆเขาได้ แต่ทว่าในตอนนี้อารมณ์ของเขานั้นสงบสติลงแล้ว ในตอนนี้เขาได้แก้แค้นสมใจแล้ว แต่ดูเหมือนว่าแม้เขาจะได้แก้แค้นนะครับผมมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย เพื่อนของเขานั้นก็ยังคงไม่กลับมา ทุกๆคนนั้นได้ตายลงแล้วทำไมกันล่ะทำไมกันทำไมฉันต้องเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ด้วยล่ะ ไม่ ไม่ เห็นไหมล่ะนั่นไง ฉันเจอแล้วมีคนรอดชีวิตนอกจากเราอีก เสียงบางอย่างได้ดังขึ้นนะครับผม ซึ่งริชาร์ดก็ได้หันไปดู ใครกันน่ะ ใครกัน ใครรอดชีวิตมาอีกงั้นเหรอ และเมื่อริชาร์ดของเราหันหน้าไปเขาก็ได้พบกับแดร็กและแคมมี่ที่รอดมาได้นั่นเอง โดยเรื่องราวนั้นก็ปรากฏออกมาว่าในตอนที่แดร็กกับแคมมี่นั้น ได้ขึ้นกระสวยออกไปนะครับผม กระสวยนั้นกำลังจะไปได้ดีแล้วกำลังจะหนีออกจากสมรภูมิได้แล้ว แต่ทว่าในตอนนั้นเองกระสวยก็เกิดขัดข้องนะครับ กระสวยชูชีพนั้นกลับย้อนกลับมาตกอยู่ที่ซากดาวแซนด้านั่นเอง แต่ด้วยความโชคดีนะครับพวกเขาก็ยังคงรอดชีวิตมาได้ สวัสดีคุณตำรวจฉันชื่อแดร็กนะ ส่วนคนนี้ชื่อแคมมี่ คือพวกเรากำลังหาทางออกจากที่นี่อยู่นะ เออ คุณพอจะช่วยหายานให้เราได้ไหมแดร็กนั้นพยายามจะมาขอความช่วยเหลือจากริชาร์ดนะครับ แต่ริชาร์ดในตอนนี้นั้นอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ต้องการจะช่วยใครครับ โอเค ขอให้โชคดีกับการหาละกัน ในตอนนี้ฉันไม่อยากช่วยใคร สิ่งที่ฉันคงพูดกับนายก็คือขอให้พวกนายโชคดีแล้วกัน ไม่นายจะทิ้งพวกเราแบบนี้ไม่ได้นะ ได้สิ ได้โปรดอย่ามายุ่งกับฉันเลย ในตอนนี้ฉันเป็นตัวอันตราย ออกไปให้พ้นๆฉันเลยไป ฉันไม่อยากจะช่วยพวกนาย ฉันไม่อยากจะยุ่งกับพวกนาย โถไอโนว่าบ้า นายลองดูรอบตัวนายสิ ในตอนนี้คงไม่มีอะไรอันตรายไปกว่าของพวกนี้แล้ว ในตอนนี้แซนด้านั้นเหลือแต่ซากแล้วแดร็กนั้นตื้อริชาร์ดอยู่นานเลยครับผม แต่สุดท้ายแล้วริชาร์ดก็ยอมช่วยนะครับ และด้วยเหตุนี้เองการเดินทางตามหายานอวกาศของพวกเขานั้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น แม้ว่าในการเดินทางนั้นจะเจอกับอุปสรรคบ้างแต่พวกเขานั้นก็สามารถผ่านมันมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักและในที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้เจอยานที่จะพาพวกเขานั้นหนีออกจากดาวดวงนี้แต่ดูเหมือนว่าระยะทางนั้นมันต้องไปให้ไกลมากๆนะครับผมและการที่จะสามารถเดินทางได้ไกลขนาดนั้นโดยไม่ถูก Annihilation Wave โจมตีนั้นมีทางเดียวนะครับผมคือโนวานั้นต้องใช้พลัง Nova Force เปิด Stargate ขึ้นมาแต่ทว่าในตอนแรกนี้เองริชาร์ดไรเดอร์นั้นก็ไม่ยอมครับผมผมไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้มันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถทำได้แต่ในตอนนั้นเองนะครับแดกนั้นก็ได้อาสานะครับผมฉันผ่านอะไรมามากมายฉันสามารถสอนนายควบคุมอารมณ์ของนายได้และเมื่อนายควบคุมอารมณ์ของนายได้เนี่ยนายก็จะควบคุมพลัง Nova Force ได้เพราะฉะนั้นปล่อยให้ฉันช่วยนายเถอะและด้วยความที่ว่าในตอนนี้ไม่ค่อยจะมีทางเลือกให้เลือกมากนักนะครับผมทุกคนนั้นก็เลยต้องลงเอยในยานลำเดียวกันในตอนนี้ทั้งสามคนนั้นได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วพวกเขาต้องช่วยกันซึ่งในตอนนี้เองสิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำด้วยกันก็คือการหนีออกจากดาวแห่งนี้ก่อนในตอนนี้ถึงเวลาแล้วนายต้องเปิดใช้ Stargate แล้วทำทำไปเถอะฉันเชื่อว่านายทำได้ทำทำไปเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันช่วยนายควบคุมอารมณ์ของนายเองโอเคโอเคฉันทำแล้วฉันยอมแล้วริชาร์ดไรเดอร์นั้นกำลังตั้งสมาธิของเขานะครับผมในตอนนี้เขาต้องใช้พลังของเขานั้นเปิดประตูวาร์ป Stargate ออกมาให้ได้ทุกคนต้องรอดฉันต้องช่วยทุกคนให้ได้ในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลแล้วครับผม Stargate นั้นกำลังจะถูกเปิดออกแล้วแต่ทว่าในช่วงอึดใจนี้เองริชาร์ดนั้นก็รู้สึกถึงความไม่มั่นคงในอารมณ์ได้แดกช่วยฉันทีฉันรู้สึกจะควบคุมอารมณ์ของฉันไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวฉันช่วยนายเองฉันจะบอกอะไรนายให้สั้นๆนะควบคุมอารมณ์นายให้ได้ไม่งั้นฉันฆ่านายเองเดี๋ยวนะนี่คือการช่วยฉันอย่างนั้นเหรอใช่สิดูนายสิในตอนนี้ Stargate ได้ถูกเปิดออกแล้วในตอนนี้พวกเรารอดแล้วในตอนนี้เองนะครับยานของพวกเขานั้นก็ได้พุ่งผ่าน Stargate และโผล่ไปในอีกฟากของจักรวาลโอ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยพวกเราทำได้อย่างนั้นเหรอในตอนนี้พวกเราอยู่ไหนกันแน่เนี่ยในตอนนี้พวกเราอยู่ไหนกันเหรอแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีเวลาให้สงสัยมากนะครับว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ในตอนนี้มีเหตุการณ์บางอย่างได้เกิดขึ้นครับในตอนนี้ยานของพวกเขานั้นกำลังถูกแรงโน้มถ่วงของดาวใกล้ๆนั้นดึงดูดเข้าไปพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นได้กลายเป็นอุกกาบาตแน่แต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาก็ไม่รู้นะครับจะทำยังไงดีปังมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับทุกคนนั้นตกใจมากในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังตื่นตระหนกอยู่นี่เองควอซ่านั้นก็ได้โผล่มารับยานลำนี้เอาไว้ควอซ่านั้นได้มาช่วยชีวิตของทุกคนเอาไว้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้ใน part หน้านะครับผมแต่ถ้าว่าก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยเราจะมาพูดถึงควอซ่ากันเล็กน้อยนะครับไม่งั้นท่านผู้ชมก็จะงงครับผมไอ้ควอซ่ามันคือใครวะเกิดมากูไม่เคยเห็นได้ยินชื่อมันเลยควอซ่านะครับก็คือหนึ่งในฮีโร่ที่อยู่บนอวกาศนี่ครับคอยปกป้องจักรวาลโดยแหล่งพลังของควอซ่านั้นมาจาก quantum band หรือกำไลของเขานั่นเองนะครับกำไลนั่นคือพลังทั้งหมดของควอซ่ามันจะทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถควบคุมพลังงานต่างๆได้และนี่นะครับก็คือข้อมูลสั้นๆของควอซ่าก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นั่นเองและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นแอนไนฮิลัสนั้นจะสามารถถูกหยุดได้หรือไม่เรื่องราวจะเป็นเช่นไรติดตามได้ในตอนหน้านะครับผมและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็ลองบอกเพิ่มกันมาได้วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับ